ทุกคนเจอกันแล้วนะคะ อี พี สองค่ะปลาตอนนี้เราก็ระบายปูเสร็จแล้ว พี่ยังระบายไม่เสร็จทำไมนะชาเสร็จแล้วกันโอเคมาเดี๋ยวเรามาให้ทุกคนดูกันเลย นี่นะคะคือปูของน้องตอมอ่ะเอาให้กันดูทีคน เดี๋ยวมาใครก่อนนะชาก่อนนะ เอามาให้ดูใกล้ๆโอเค มันเป็นมืดๆนี่นะคะ ทุกคนก็คือปูของเราทุกคนว่าเหมือนไหมคะคอมเมนต์กันมาด้วยนะคะ นี่เนาะปู อันนี้คือปูของที่นชาว่าอันนี้คือปูของจริงนะคะ ถ้าใครว่าใครว่าวาดไม่เหมือน นี่นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลย ตรงขานะคะ ทุกคนเห็นปะขาเนี่ย ขาของนชาใช่ไหมคะทุกคน ขาของนชาเนี่ย ตรงนี้ทุกคนเห็นไหม ขาของนชามันต้อง มันต้องงอมา แต่อันนี้นชางอกลับนะคะ แล้วข้างล่างมันต้องงอมาอีกครั้งแต่นชางอลง อันนี้นชาทำขาเหมือนกันหมดเลยนะคะ แล้วนี่นะคะก็คือความแตกต่าง กล้ามเล็กมากเลยค่ะ แต่ปูใหญ่มาก ดีก็คือนะเด็กอะวาดใหญ่ๆได้นี่นะคะ ก็สวยอยู่นะคะ ต่อไปของพี่ตอมนะ นี่ของพี่ตอมนะคะ ก็มีความเหมือนอยู่นะ พี่ตอมใส่ใจรายละเอียดมากเลย นี่นะ ใครว่าไม่สวยตรงไหนอยากให้พี่ตอมเติมแต่งตรงไหนบอกได้เลยนะคะ เนี่ยเนาะ ผู้ที่ชนะนะคะ ก็คือ เดี๋ยวเรานะคะก็จะไปให้คนที่เดี๋ยวก็เรานะคะจะไปให้แม่ของน้องตอมนะคะ ตรวจนะคะว่าใครจะชนะกันเนาะปะถ้าอย่างนั้นปิดกล้องก่อนนะคะ ทุกคนนะคะ ตอนนี้นะคะผลประกาศออกมาว่า ผู้ที่ชนะนั่นก็คือ ยกมืออยู่ก็ลืมเลยนะคะ ก็คือน้องตอมนะคะ ส่วนน้องอาชาไม่ต้องเสียใจนะคะ ถ้าไม่เป็นไรก็ ถ้าไม่ไม่เป็นไรนะคะ ถ้าไม่ไม่เป็นไรก็ ไม่เป็นไรนะคะ ถ้าไม่ต้องเสียใจเนาะโอเคต่อไปภาพต่อไป ภาพต่อไปจะเป็นภาพทุกคนกลับด้านกระดาษค่ะ ตอนนี้โทรศัพท์ก็เริ่มร้อนแล้วนะคะทุกคน เราต้องเร่งๆหน่อยนะคะ ภาพต่อไปนะคะที่เราจะบอกก็คือลูกบอลนะคะ อันนี้คือลูกบอลของเรานะ เป็นลูกบอลสีส้มแล้วแต่นะคะ ว่าใครจะวาดเหมือนหรือเปล่า เดี๋ยวเรามาเล็งเส้นกันเลย สิบ เก้า ถ้า ถ้า ถ้าไม่เสร็จก็ไม่เป็นไร สิบ เก้า แปด เจ็ด หก ห้า สี่ สิบ เก้า แปด ถ้าไม่เสร็จไม่เป็นไรนะคะเราจะเอาส่วนที่สวย สิบ เก้า แปด เจ็ด หก ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง ศูนย์ โอเค ตอนนี้ก็หมดเวลาแล้วนะคะทุกคนไม่เป็นไร
อื มอืมอืมอืม
เราจะเอาส่วนที่สวย ทุกคนหมดเวลาแล้วนะคะ ทุกคนจะให้ใครชนะคะ ของคนอาจจะทุเรศนะคะ ของทุกคน อันนี้ของนาชานะคะ อันนี้ทำแบบ หมุนได้ใช่ไหมนาชาอ่ะเจ๋งมาก
มันคือรุ่นใหม่
ฮะ
รุ่นใหม่
หรอ
แบบสปินเนอร์
โอ้ อันนี้คือของพี่ตอมนะคะ อันนี้คือพี่ตอมระบายไม่สวยเลย ทุกคนนะคะ เดี๋ยวเราก็จะให้กรรมการตัดสินบาย ผลคะแนนออกมากันแล้วนะคะทุกคน นั่นก็คือคนที่ชนะคือน้องนัชชา นี่นะคะชนะรูปต่อไปนะคะ ก็
ไปฉี่ก่อนได้ไหมอ่ะ
เริ่มกันเลย รูปต่อไป ทุกคนคะตอนนี้นะคะเราก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะเพราะว่ามันจะมีคนระบายสีต่อไปตอนนี้เราขอตัวลาไปก่อนกันเลยนะคะ ทุกคน เดี๋ยวทุกคนว่าใครชนะคะพี่อะตอมหรือน้องอาชาถ้า ชอบของพี่นาชากดหนึ่งถ้าชอบของน้องตอมกดสองนะคะ โอเคปะถ้าอย่างนั้นเราก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะบ๊ายบายเนาะ บายสำหรับคนระบายแพ้